เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่รายการ BKMTH Channel นะครับผมพบเกมที่มีชื่อว่า Escaping the Prison นะครับผมหรือคือเกมการหนีคุกนั่นเองครับ ของเจ้าตัวหลักเราเนี่ยผมคือเฮนรี่นั่นเองนะครับผม ซึ่ง part ที่แล้วที่เราเล่นไปนะครับผมก็จะเป็นการขโมยนะครับผม ขโมยของบนเครื่องบินของผู้ร้ายนะครับผมคือพวกโจรกรรมเนาะก็จะมีจบสี่แบบกันเลยนะครับผมอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ครับผมผมก็เลย <laughs> เล่นตามที่เมนูมันให้เลือกอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมก็เรามารอช้าแล้วมาเล่นกันเลยนะครับของเจ้าเฮนรี่ที่อยู่ในคุก
Oh, you.
โอ้
You're free to go.
นายเป็นอิสระแล้ว
<laughs> Not really.
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาหรอกนะ เอาไปของ
Go.
<laughs> มาถึงก็รับของเลยนะครับผม ของขวัญก็คือมีเค้กแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้ในการหนีนะครับผม ซึ่งเราอันดับแรกเราต้องเลือกของที่ว่ามันน่าจะไปได้ ดิวด้วยครับผม สว่าน สตาร์ท <laughs> มีการสตาร์ท โอเค ไป ลงล่างเรียบร้อย โอ้ จะมีเอ่อ ไอ้นี่นะครับผม crowbar นี่ครับผม แล้วก็ โอเป เตเตอร์เนี่ยผม อันนี้จะเป็นกดแล้วน่าจะ teleport หรอ อ๋อ มันคือ teleport ทำให้เราทะลุสิ่งทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดหลุดโคจร หลุดโคจรลงไปนอกโลกแหละ อะไรวะเนี่ย เอาแฉลง เอาแฉลงมางัด งัดท่อ โอเค อย่าบอกนะ
Uh. Uh.
เอาหนีแล้วอ๋อวิ่งครับจังหวะนี้อ๊บปุ๊บปุ๊บยังไงครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับผมเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผม จังหวะนี้เขามีลูกซองเนี่ยกำลังไล่ไล่บี้มานะครับเราจะไปทางไหนต่อครับคุณผู้ชม กระโดดไป เย็ดเค แล้วก็วิ่งต่อครับผมจังหวะนี้ ดี พี ดี อืม เตรียมพร้อมนะ เอ้ยพร้อมอยู่แล้วเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหดัก ดักทุกทางนะผม โอเค มาเริ่มใหม่กันนะครับผม อันนี้เราจะต้องเตรียมกดคลิกในการหลบ เมื่อกี้มันเร็วไป ไม่ทันได้ดู <laughs> ก็เลยพลาดไป
Huh?
อะไรวะ โอเคครับ อันนี้รอบที่สามแล้วที่เราจะต้องเตรียมกด เตรียมกดกับคนไหน เอ่อ มันรู้สึกว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ นี่หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้าย หลบขวา นี่แน่ เอากระสุนไป ปืนพังหมด <laughs> อุ้ยส่วนกลัวเออเฮ้ย ไม่มีใครกล้าต่อรองครับจังหวะนี้ <laughs> กลัว <laughs> จะบอกว่าผ่านเลยอะ โอเคครับ อันนี้ผ่านเฟสแรกนะผม Waiting Animation เรียบร้อย อันนี้คือพวกให้พาเสียหรืออะไรต่างๆนะครับผม เฟสแรกก็คือเรียบร้อยนะผม สว่านก็คือใช้ได้นั่นเองนะผม ต่อไปก็เป็น Teleport
Hmm.
Teleport ไปเลย อ้าวอยู่กลางทะเลทราย
Fire!
อ้าวเชี่ย
Oh man.
<laughs> มันกำลังซ้อมเป้าไป teleport ตอนนี้เขาซ้อมเป้า ดื่มแล้วร่างกายจะสดชื่นหรือยังไง หรืออะไรวะ อ๋อ ดื่มแล้วทำให้มัน slow นี่หว่า โอเค ไงต่อครับ อือ อ๋อ ทุกอย่าง slow หมด แล้วก็ ไอ <laughs> เราพอสองคนนี้จับล่างไปเลย ลงถังขยะไปเลย อืม อืม กำลังกินเหรอ ขอกินหน่อยครับ อืม อร่อย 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 งับ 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 ฮะ เออสุดบรรยากาศ อ้าว <laughs> ร่างกาย ร่างกาย เอ่อ <laughs> ร่างกายทนต่อ บาดแผล เอ้ยไม่ใช่ ต่อน้ำยา <laughs> ดื่มเข้าไปแล้วอาการหนักเกิน เรามาลอง เอ่อ Rocket Launcher ดีกว่าไหมคุณผู้ชม
Hmm? What?
นี่ Rocket Launcher <laughs> ตุ้ม อย่าบอกนะ เด้งกลับว่าแล้ว <laughs> เนยูโอเค สบายเหรอ ดึงไปวินโดว์ไหม โอเค ไปวินโดว์ดีกว่า เฮ้ยแต่วินโดว์มันสูงไม่ใช่เหรอ มันจะไปไงวะ <laughs> เอาสบายใหม่นะครับผม เซลดอ
Hmm?
ฮะ ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ อ้าว อะไรครับเนี่ย ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
Hmm?
โอเค เตะ โอเค ทำร้ายเจ้าที่ตำรวจระวัง
Ha!
เฮ้ย
Hmm?
มันมีซ้ายขวา What the โอเค เราลองขวาครับจังหวะนี้ มีอีกไหม โอเค ไม่มีแล้วครับผม ลุยต่อ
Hey, he's escaping.
เฮ้ย มันหนีคุกไปแล้ว แฮร์รี่ เอ็งจะทำไง ระเบิด
Go check yourself.
<laughs>
What the?
What the fuck <laughs> เอาแชร์แชร์
Huh?
ไปซ้ายหรือขวา ไปขวาดีกว่า ยังไงต่อครับเนี่ย
Hmm.
อืม แจ็คแพดไป แจ็คแพด ไปเลย
No.
ฮะ อ้าว รอดเฉย
Now look, you're back.
ฮัลโหล นายกลับมาแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ ใช้ไอ้ที่เจาะ แล้วก็ลากไป
Ah.
เอามือไหม
Ah.
เอ้ย รอดว่ะ
Uh.
ว้าวรอด
Eh?
ไม่เป็นอะไร
Eh?
เย็ดเค แต่ว่า <laughs> โดนรถขนเงินชน โอเค อันนี้ที่ ที่ดูดซ่วมนะฮะ ไป หนีมาเป็นสไปเดอร์แมนเลยอะ ลงไป <laughs> เออ นั่นแหละ โอเค สู่สวัสดิภาพนะครับผม เรียบร้อยครับ แหกคุกรอบที่สองครับ ได้ผ่านอย่างรวดเร็วนะครับผม จังหวะนี้ ต่อไปครับ อ่า เรามาลองนี่กันไหม ไอกระเป๋าเนี่ย เราจะรอดไหม มีรถซูชิไหม
Hmm?
เอาไม่มีหาเลยกูแตก <laughs> โดนกระทะตีหัวตาย โอเค น่าจะหมดแล้วแหละผม อันนี้ผ่านแล้ว ต่อไปก็เหลือ เซลโฟน ใช่ โทร เรียกทนาย หรือเปล่า อ้าว ศาล
Witness, please continue your testimony. Okay. I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
ผมคิดว่าเขาเฮนรี่เนี่ยเขาเนี่ยขโมย ตังไปนะครับ
We didn't know there was someone hiding in there.
ท่านศาลที่เคารพ
Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Objection นายคิดว่าเขาจะขโมย กระเป๋าตังค์ได้เหรอ
Is that correct?
จริงเหรอ
Is it not obvious?
นั่นน่ะสิ
Is it really that obvious?
มันไม่จริงหรอกนะ
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
อันนี้เหมือนจะ
Well then,
จะแก้ไข คดีของเฮนรี่นะครับ
what are you waiting for?
ผม
Present this evidence already.
อันนี้คือหลักฐานที่เราจะต้องยื่นให้ศาลนะครับผม แล้วมันมีอะไรมั่งวะเนี่ย มีพลั่ว มี teleport กระเป๋าตังค์เหรอ นี่ไปแล้ว ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว อ่ะ เหลืออันนี้เดียวแหละ ใช่ ไหม
Take that! Is, is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me.
โอเค กระเป๋าตังค์ ถูกเว้ย
If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
รอบ นี้ถูก เขาเขาไม่ได้
What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
เขาไม่ได้ ขโมยกระเป๋าตังค์คนนั่นแหละที่ขโมยไป
But then, how did he do it?
นายรู้ได้ยังไง
It's simple.
เอางี้อย่างเช่น
He didn't. What? What are you saying?
แกพูด อะไร เนี่ย
I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
ทำไมมันดูเดือดจัง
While he was in the bag, he was unconscious.
น่าจะเป็นเรื่องนั่นแหละไอ้ที่กระเป๋าตังค์ นะครับผมผู้ชม
This is absurd.
The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But, but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
นี่
But it's come back to haunt him now. You guys can't, you can't, this, this, this can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin,
Not guilty เรียบร้อยครับผม เอาจะไปขโมยกระเป๋าตังค์อีก <laughs> สรุปก็คือฉากจบมีมีแค่สามแบบนะครับผมเอ่อเกมนี้นะผม ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยในที่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมเป็นคลิปอะไรนะครับผม ตอนนี้ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ ไปครับผม